สวัสดีค่ะ ช่องครูลี JO วัน Official นะคะ วันนี้ก็ขอมาทักทาย FC แฟนคลับ อีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC พลังรัก FC พลังเงียบทุกบ้านทุกหลังนะคะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ที่เขามาชมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวเรามาดูบางช่วงบางตอนของภาพยนตร์คายอ้อดูนะคะ
เยี่ยมเยี่ยมสิขอ ตา สิวาง
พี่น้องคือสิได้เห็นว่าอีหล่ากำลังเฮ็ดหยัง ภาพอีหล่าไปถ่ายคายอ้อเนาะพี่น้องเนาะอีหล่าก็ซ้อมการร้องการรำการเข้าฉากนะคะ อีหล่าน้อยต้องเอ่อรับบทในการร้องกลอนลำอยู่กลอนหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง แต่ปรากฏว่าอีหล่าได้บทมาหลายมื้อแล้ว เนื่องจากอีหล่าบ่มีเวลานะคะ ช่วงรับบทมาแล้วก็มาขึ้นบ้านใหม่นะคะแล้วก็มาบ่สบายนะคะเอ่อได้ฮอดแอดมินให้น้ำเกลือพู้นเดะอีหล่าเรานี่ ด้วยเสียงหายด้วยความอีหล่าเป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนใจดี เป็นคนรู้ความก็ว่าได้นะคะบ่ว่าอ่าน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เป็นคนที่มีความคิดความอ่านนะคะ การพูดการจากะฉะฉานบ่มีที่ติเลยนะคะ นางเป็นคนขยัน แล้วที่สำคัญอุ๋งอิ๋งคือคนสู้ชีวิตนะคะ น่ารักพูดเก่งนะคะ เดี๋ยวนี้พูดเก่ง พูดดี ฉลาด แล้วก็มีไหวพริบนะคะ พี่น้องคะอ่านางก็จะใช้ภาษาถิ่น ภาษาถิ่นก็คือภาอิภาษาอีสานบ้านเราเด้อค่ะเด้ออ่าภาษาอีสานบ้านเราน้องอุ๋งอิ๋งเราก็จะใช้ภาษานี้นะคะเฮ็ดหยังก็บ่น่าเกลียดเพราะว่านั่นคือน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ภาษากลางน้องบ่ค่อยได้ใช้น้องจะใช้ภาษาถิ่นนะคะ FC ฮักนางก็เข้าใจความหมายถึงแม้นว่าจะเป็น FC ภาคกลางนะคะ นี่ก็เกิดหยังขึ้นอีนางอุ๋งอิ๋งถึงต้องมาท่อง เกิดอะไรขึ้นกับอุ๋งอิ๋งนะคะ พี่น้องก็สิรู้แล้วเนาะค่ะเนาะ
ใกล้ชิดบ่ได้อาบน้ำบ่รู้
เกิดจากอุ๋งอิ๋งต้อนรับ FC แฟนคลับนะคะอ่าสุดยอดเลยลูกสาวของทุกคนต้อนรับ FC แฟนคลับตั้งแต่มื้อขึ้นบ้านใหม่ แล้วก็การทำงานของอีหลาบ่มีวันหยุดนะคะ เวลาเขามาจ้างงานต้องมีอุ๋งอิ๋งนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ต้องมีอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งก็คือศูนย์หน้าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง บทในฉากเป็นกลอนนะคะ อีหลาก็ต้องฝึกซ้อม ฝึกร้อง ฝึกรำเป็นกลอนที่ฟังแล้วขนลุก แบบว่าคายอ้อจริงๆพี่น้องเอ้ย อีหล่าเป็นคนที่มีเสียงที่ไพเราะ อีหล่าก็มาจัดให้คืนวันที่แปดนะคะน้องอุ๋งอิ๋งแสดงอยู่ที่อำเภอภูสิงห์นะคะที่ว่าการอำเภอภูสิงห์น้องก็บ่ได้ขึ้นในฉากแก้วหน้าม้าพอน้องขึ้นในช่วงคอนเสิร์ตน้องก็เดินทางเข้ากรุงเทพมาเลยอีหล่าก็รับมาสุดทางก็มาถ่ายทำอยู่คลองแปดนะคะปทุมธานีนะคะอีหล่าเนี่ยมาถ่ายทำภาพยนตร์คายอ้อ มีนักแสดงหลายหลายพี่น้องนักแสดงบ่ว่าจะเป็นอ่าพระเอกหลายๆคนนางเอกออมแอมนางเอกก้อยชาลินีพี่ป๋อมแปมนะคะหลายๆคนที่พ่อบอสโจได้จัดคิวเป็นการถ่ายทำภาพยนตร์วันนั้นโอ้พี่น้องคนหลายคักนะคะในวันที่เก้านะคะพี่น้องคะในวันที่เก้าอีหลาก็ก็ทั้งวันนะคะอีหลาก็ย่างไปช่วงพักกระท่องกรไปนะคะก่อนที่
ขอ ตา สิวาง
อีหลาได้รับบทนะคะได้รับบทชวนให้ขนลุกแห้งๆนะคะ อ่าแต่ว่าเพราะว่าอีหลาบ่ได้แต่ว่าเป็นนักร้องในวงศิลปินก็เลยบ่สามารถหยุดได้คือคนอื่นนะคะอีหลาหยุดบ่ได้ก็ได้จังหวะวันที่เก้า เป็นวันที่เดินทางเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะไปแสดงที่สุพรรณบุรีนะคะบานั้นดังนั้นบอสโจเพิ่นก็ต้องดูเวลานะคะเมื่อวันเวลาที่แสดงใกล้กรุงเทพอีหลาก็เลยได้ถ่ายทำภาพยนตร์คายอ้อเนาะค่ะเนาะ
เจ้าช็อกโก้จะหมาดาราไง ขอบคุณค่ะ
เว้าต่อนะคะถึงแม้นว่าอีหลาสิบ่มีเวลาว่างเลยหลังจากที่หมอให้หยุดพักการร้องอยู่สองวันนะคะพี่น้องแต่อีหลาก็ไปโชว์ตัวนะคะอย่างเช่นมาอยู่เอ่ออ่ามาที่บ้านอาลางเมืองจันทร์อีหลาก็ได้ร้องเพลงโดยที่บ่ได้ใส่ชุดสวย อยู่สามเพลงนะคะ ก็ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นก็บ่ว่าหยังดอกเพราะว่าอีหลาบ่สบายแค่มาคนก็ได้มาเบิ่งเนาะค่ะเนาะอีหลาคือแรงจุดศูนย์รวมของทุกคน เอฟ ซี แฟนคลับก็อยากมาเห็นน้องอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้องดังนั้นก็จะเห็นว่าอีหลามีเวลาน้อยหน่อยอีหลาก็สิโฟกัสเรื่องงาน
ได้หรือยัง ตายเลย
ใครตาย
อิงนี่แหละตาย อิงร้องเพลงท่องวันนี้ร้องวันนี้
ที่ได้รับมอบหมาย ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ อีหลาอยากมีงานทำ อยากมีเงินจุนเจือครอบครัว แต่อีหล่าก็ได้มีชื่อเสียงล่ะพี่น้องว่าบ่มี FC หลายหลายๆทั่วโลกทั่วประเทศคอยให้กำลังใจนะคะ ซึ่ง FC ส่วนใหญ่ของอีหล่าก็จะเป็นผู้สูงอายุนะคะซุปตาร์ตัวน้อยดังไปทั่วโลก อัศจรรย์ใจจริงๆเนาะพี่น้องเนาะแต่คนที่ได้ชมในช่อง YouTube นะคะก็มีความเชื่อแล้วก็มีความศรัทธาในโตน้องอุ๋งอิ๋ง ภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยจะเป็นตัวพิสูจน์ อยากให้จบไวๆเนาะค่ะเพราะเหมือนเฮาสิเข้าไปเบิ่งในอันภาพยนตร์คายอ้อเข้าโรงหนังนะคะ ซึ่งตลอดระยะเวลาสิว่าได้ ยี่สิบ ปี ไม่เคยเข้าไปดูภาพยนตร์เลยนะคะ ก็จะเป็นข้าวนี่ล่ะค่ะครูลี่ เจ โอ วัน จะได้มีโอกาสเข้าไปชมภาพยนตร์คายอ้อนำกันนะคะพี่น้องคะ FC หลายๆก็เตรียมโตเด้อค่ะเด้ออ่าเตรียมโตไปให้กำลังใจอีหล่าน้องอุ๋งอิ๋งของเฮานะคะ หลายคนก็สิบ่เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้นะคะ วันนี้นะคะพี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืมอ่าเขาไปให้กำลังใจนะคะ วันนี้อีหล่าน้อยของเฮานี่บ่ธรรมดานะคะพี่น้อง เห็นว่าน้องก็ท่องบทจนได้นะคะน้องก็ท่องบทจนได้
เวลาที่เราร้องไห้ ไปได้ส่งอายบ่ได้ส่งอายบ่ได้เลยประมาทผู้กราบอันนี้เพิ่งได้ได้เห็นห้อยผู้คนก็ผู้อาบน้ำบ่ไตบ่ได้อาบน้ำบ่เหนือ
บ่ว่าจะเดินไปไหนอีหล่าก็สิท่องบทจนได้นี่ล่ะค่ะ คือความน่าฮักของน้องอุ๋งอิ๋ง จั่งใดก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลี เจ โอ วัน ให้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะคะสำหรับมื้อนี้อีหล่าก็ได้รับมอบหมายให้ไปแสดงอยู่ไสหูบ่ที่ว่าการตำบลทับกวางนะคะอำเภออำเภอแก่งคอยนะคะสระบุรี ผู้ใดอยู่ใกล้เข้าไปให้กำลังใจนะคะพี่น้องคะคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เด้อค่ะเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขเฮงๆปังๆ มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ